สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ L4018 นะครับผมคันนี้มีอุปกรณ์ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับผมตาช้างหมดเลยนะครับ รถคันนี้ปี 63 นะครับผม เดี๋ยวมาดูชั่วโมงการทำงานกันครับ 1,760 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้เป็นรถไร่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมไม่ผุนะครับ เดิมๆนะครับรถไม่เคยแกะน็อตทั้งคันนะครับผมคันนี้นะครับ ยางนะครับยางเต็ม4เส้นนะครับผม ดูนะครับรถไร่ดูยังไงนะครับ กระทะจะสวยอย่างนี้นะครับไม่มีคราบน้ำนะครับผม ย้ำนะครับรถไม่เคยแกะน็อตทั้งคันนะครับผม คันนี้นะครับ L4018 นะครับผม รถไล่นะครับคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเดิมทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยครับ รถไม่เคยผ่าท่อนนะครับ ไม่เคยแกะน็อตเลยนะครับ ไม่เคยเปิดฝาเกียร์นะครับ ในสตาร์ทเดิมนะครับเครื่องก็สวยนะครับสะอาดดีนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูนะครับ ไม่เคย เปลี่ยนซีลเลยนะครับ รถแห้งๆนะครับรั่วซึมไม่มีนะครับ ดูนะครับ รถไล่ช่วงล่างจะงามนะครับจะสวยนะครับผม ใสสะอาดดีนะครับ ได้หน้ากากด้วยนะครับผม มาจากโรงงานนะครับ โรตารี่นะครับ RX 165E นะครับผม ตาช้างนะครับต้องรุ่นนะครับผม โรตารี่ก็ ฟันเหลือเยอะอยู่นะครับ พร้อมใช้นะครับ โรตารี่เรา เก็บสภาพสีสวยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมไม่มีดามไม่มีเชื่อมนะครับ ก็สภาพดีอยู่นะครับ ก่อนเราจะปรับสภาพนะครับ โรตารี่นะครับ รถนี่สภาพเดิมนะครับ ยางหน้าก็เหลือเยอะนะครับ มาดูเครื่องกันครับ มา QC นะครับอยู่ที่เดิมทุกจุดนะครับผม เครื่องไม่เคยถอดนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผม เห็นไหมครับ ล้อหน้านะครับคานล้อหน้าไม่เคย เปลี่ยนสิ้นนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ก็สภาพ สวยในระดับหนึ่งนะครับผม ลูกค้าเอาไปนะครับ ใช้งานนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รถ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับผม เจ้าของเก่าก็รักษารถดีอยู่นะครับ ผ่านนะครับ DH225 E Heavy พันนะครับผม ผ่าน5นะครับ ใบ22ครับผมตาช้างนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายนะครับ L40 จะเป็นก้ามปูแล้วนะครับ รุ่นใหม่แล้วนะครับ ดูนะครับ รถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นนะครับ กาวเดิมจากบริษัทนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับผม เห็นไหมครับ ลูกค้าซื้อง่ายๆเลยนะครับคันนี้นะครับผม ที่ลูกค้า ดูรถไม่ค่อยเป็นนะครับ ประเกณฑ์เดิมนะครับกาวเดิมนะครับ สวยๆนะครับ ช่วงท้ายสวยๆ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมเอาเลย ใบมีดยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม โอเค มาดูผานนะครับ ครับผมผานขึ้นเร็วลงเร็วนะครับเดี๋ยวใบนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไปแตกนิดหน่อยนะครับโอเค วิ่งดูหน่อย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ L4018 นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ รถคันนี้วิ่งไม่หอนนะครับเงียบๆเลยนะครับ ลูกหมากเดิมนะครับ ยางเดิมนะครับ ไม่เคย แกะน็อตทั้งคันเลยนะครับผมคันนี้นะครับ วิ่งไม่หอนนะครับเงียบๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับ มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยนะครับผม ดูให้ชัดเจนเลยนะครับ ด้านเสาเลยนะครับ เหยียบกันที่หน่อย ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ เราไม่ได้เร่งเครื่องแรงด้วยนะครับ ไม่ดังนะครับเงียบๆเลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม หางไม่ตกนะครับ ทิ้งไว้ครึ่งวันก็ไม่ตกนะครับ เครื่องสวยสะอาดดีนะครับเครื่องแน่นๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกันนะครับผม คันนี้ได้อุปกรณ์3ชิ้นไปเลยนะครับ ใบดัน ผานทวนนะครับ แล้วก็ โรตารี่นะครับผมตาช้างนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับคันนี้นะครับผมไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกันนะครับผม ดูนะครับ เครื่องก็สะอาดดีนะครับ แห้งนะครับผม เครื่องดังแน่แน่นนิ่มๆนะครับผม นะครับน้ำไม่ดันนะครับผม ดูเครื่องกันนะครับ ไม่มีควันนะครับ ไม่มีไอนะครับเครื่องก็ สะอาดนะครับแห้งนะครับ มาร์ค QC นะครับ อยู่ที่เดิมทุกจุดนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ลูกค้าที่ดูรถยังไม่เก่งก็คันนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เดิมนะครับ น็อตไม่เคยแกะทั้งคันนะครับผม คันนี้อุปกรณ์3ชิ้นราคา 390,000 บาทนะครับผม มาดูรถได้นะครับร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ โทรสอบถามจองทางออนไลน์ได้นะครับผม เรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผม ลูกค้า อยากมาดูรถก็โทร เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผมเรามีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ